ศิธาถามแรงเพื่อไทยจะเอาคนที่ตัวเองเคยอภิปรายนะครับไว้วางใจเนี่ยมาร่วมรัฐบาลด้วยจริงนะครับก็ต้องบอกก่อนว่าเออเป็นคำถามที่น่าถามมากเลยว่าวันนี้เพื่อไทยจะเอาคนที่ตัวเองเนี่ยเคยอภิปรายไม่ไว้วางใจเนี่ยนะครับมาร่วมครม.จริงเลยนะครับเพราะว่าในการอภิปรายไม่ไว้วางใจในเรื่องของการทำงานเรื่องของความล้มเหลวในการทำงานแล้วก็เรื่องของการที่กล่าวหาเรื่องการทุจริตคอร์รัปชันเนี่ยในที่ผ่านมาเนี่ยแต่วันนี้นะครับกลับเอามาร่วมรัฐบาลและที่สำคัญเนี่ยนะครับที่ข่าวที่ออกมาเอาตามข่าวก่อนนะครับยังไม่ได้บอกนะครับว่าไม่ได้ยืนยันว่าเป็นความจริงเอาตามข่าวที่ออกมาเนี่ยมาได้มาอยู่กระทรวงเดิมๆนะครับกระทรวงเดิมนะครับกระทรวงเดิมๆเนี่ยเอ๊ะ แล้วสรุปคือที่ผ่านมาอภิปรายไม่ไว้วางใจว่าการทำงานล้มเหลวการทำงานไม่ดีการทำงานไม่ได้ประสิทธิภาพและมีเรื่องของการทุจริตนะครับคอร์รัปชันด้วยมีการพูดถึงการทุจริตคอร์รัปชันด้วยแต่วันนี้สุดท้ายแล้วพรรคเพื่อไทยเองมาจัดตั้งรัฐบาลโดยเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลแล้วเอาพรรคที่ตัวเองเคยอภิปรายไม่ไว้วางใจเนี่ยเข้ามาร่วมรัฐบาลอันเนี้ย แน่นอนครับว่าถ้ามันเป็นแค่พรรคแล้วเอามาร่วมรัฐบาลอ่าอันนี้มันก็ยังพอพอฟังดูได้แต่วันนี้เอาคนที่เคยอภิปรายไม่ไว้วางใจเนี่ยถ้าเอาคนที่เคยอภิปรายไม่ไว้วางใจที่เป็นรัฐมนตรีเป็นผู้ช่วยรัฐมนตรีหรืออะไรเนี่ยที่อภิปรายไม่ไว้วางใจเรื่องของการทำงานที่ล้มเหลวนะครับในกระทรวงนั้นๆแล้ววันนี้เอามานั่งกระทรวงเดิมที่เดิมทุกอย่างที่เดิมเฮ้ยมันคืออะไรอะ สรุปแล้วมันคืออะไรนี่แหละครับคือสิ่งที่เรานะครับเห็นได้ชัดว่าวันนี้พรรคเพื่อไทยไม่ได้ทำเพื่อประเทศชาติไม่ได้ทำเพื่อประชาชนไม่ได้คิดถึงผลประโยชน์ของประเทศชาติไม่ได้คิดถึงผลประโยชน์ของประชาชนแต่คิดถึงแต่ผลประโยชน์ของตัวเองแล้วตกลงเจรจาเงื่อนไขนะครับต่างๆเพื่อผลประโยชน์ลงตัวในการจัดตั้งรัฐบาลครั้งนี้ เพราะฉะนั้นวันนี้เพื่อไทยเพียงแค่ต้องการอยากเป็นรัฐบาลเท่านั้นหรือเพื่อไทยอยากเป็นรัฐมนตรีนายกรัฐมนตรีทั้งนั้นหรือไม่เคยคิดถึงประเทศชาติไม่เคยคิดถึงประชาชนจริงหรือ แต่มันก็มีข้อสังเกตมีข้อพิรุธที่ทำให้ประชาชนคิดแบบนั้นน่ะนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นนี่คือความจริงบางครั้งเราก็ต้องบอกว่าเฮ้ย ได้มุมมองนะครับหลายๆคนนักวิชาการนักวิเคราะห์หรือนักการเมืองเองที่ออกมาตั้งคำถามแบบนี้มันก็ทำให้ประชาชนอย่างเราได้ฉุกคิดได้รู้ว่าเออมันก็จริงนะว่าทำไมพรรคเพื่อไทยเขาถึงได้เอาคนที่เคยอภิปรายไม่ไว้วางใจและต้องบอกก่อนเลยว่าอย่างกับที่ผ่านมาทั้งหมดมีรัฐมนตรีที่นะครับมีเรื่องของการทุจริตคอร์รัปชันอยู่นะครับยังอยู่ในชั้นศาลยังอยู่ในชั้นสอบสวนอยู่นะครับมีรัฐมนตรีที่ประชาชนบอกได้เลยว่าทำงานล้มเหลวทำงานไม่ได้นี่แต่สุดท้ายแล้ววันนี้เพื่อไทยจะเอาคนเหล่านี้ก็มาเป็นรัฐมนตรีเหมือนเดิมและอยู่ในกระทรวงเดิมหรือเปล่านะครับเพราะว่าตามข่าวที่ออกมาอย่างที่บอกย้ำนะครับว่าตามข่าวที่ออกมาเนี่ยนะครับส่วนใหญ่ก็คือจะนั่งในกระทรวงเดิมๆ คำถามคือแล้วมันจะเปลี่ยนแปลงได้ไง แล้วประเทศชาติมันจะดีขึ้นได้ไง จะทุจริตคอร์รัปชันจะหายไปได้ไงทุกอย่างจะ จะได้ไงในเมื่อมันเหมือนเดิมทุกอย่างแหละแล้วมันจะมีการเปลี่ยนแปลงประเทศได้ไงจะทำให้ประชาชนดีขึ้นได้ไงจะทำให้ปากท้องประชาชนดีขึ้นเนี่ยจะทำให้เศรษฐกิจดีขึ้นยังไง ยังมองไม่ออกเลยครับต้องบอกว่าว่าไม่น่าเชื่อนะครับว่ามีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นนะครับ ศิธาถามแรงเพื่อไทยจะเอาคนที่ตัวเองเคยอภิปรายไม่ไว้วางใจมาร่วมรัฐมาร่วมครม.ด้วยหรือไม่เมื่อวันที่สิบเก้าสิงหาคมนะครับนาวาตรีศิธาธิวารีเนี่ยแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคไทยสร้างไทยได้โพสต์ข้อเขียนถึงการจัดตั้งรัฐบาลนะครับที่มีพรรคเพื่อไทยเป็นแกนนำโดยระบุว่า เพื่อให้การจัดตั้งรัฐบาลนะครับสองห้าหกดูดีเป็นที่พึ่งที่หวังให้กับประชาชนได้และเพื่อให้การทำงานของรัฐบาลขั้วผสมมีมาตรฐานสูงฝ่าครม.ลุงตู่เก้าปีที่ผ่านมา อยากฝากสื่อมวลชนนะครับตั้งคำถามไปยังพรรคเพื่อไทยแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลว่า หากพรรคร่วมรัฐบาลเนี่ยนะครับส่งรายชื่อบุคคลที่เคยโดนเพื่อไทยอภิปรายถึงการบริหารงานที่ล้มเหลวและเคยกล่าวหาว่า และเคยกล่าวหา ถึงการทุจริตคอร์รัปชันของบุคคลดังกล่าวมาก่อนพรรคเพื่อไทยจะแต่งตั้งบุคคลดังกล่าวให้มาเป็นนะครับรัฐมนตรีร่วมรัฐบาลเดียวกันหรือไม่และจะแก้ข้อกล่าวหาที่ตัวเองเคยอภิปรายบุคคลดังกล่าวไว้เอาไว้อย่างไรนะครับก็คงจะหวังว่าวันนี้นะครับ ก็ต้องรอดูนะครับว่านักข่าวจะมีการไปถามประเด็นนี้หรือเปล่าแล้วพรรคเพื่อไทยเองจะตอบแบบไหนจะตอบแบบที่เคยตอบหรือเปล่าว่าอ๋อมันเป็นช่วงของการรณรงค์หาเสียงอ่ามันเป็นการช่วงรณรงค์หาเสียงช่วงนั้นช่วงนั้นจบแล้วเพื่อต้องการคะแนนเสียงนะครับเพื่อต้องการคะแนนเสียงมาเท่านั้นหลังจากที่ได้คะแนนเสียงแล้วประชาชนมาเลือกแล้วอะไรแล้วทุกอย่างก็จบเหมือนกันว่าครั้งนี้อ๋อเมื่อสี่ปีที่แล้วเนี่ยที่มีการอภิปรายไม่ไว้วางใจเนี่ยเพราะเป็นหน้าที่นะครับเพราะเราเป็นฝ่ายค้านเราก็ต้องอภิปรายนะครับตามนั้นไปแต่เมื่อวันนี้เราไม่ได้เป็นฝ่ายค้านแล้วเราไม่ได้เป็นฝ่ายค้านแล้วเรื่องทุกอย่างก็จบไปแล้วนะครับตอนนั้นเราอภิปรายเนี่ยเนื่องจากเราเป็นฝ่ายค้านและอภิปรายไปทำตามหน้าที่ของฝ่ายค้านแต่วันนี้นะครับมันจบไปแล้วนะครับเมื่อสี่ปีที่แล้วมันจบไปแล้วเรื่องนั้นมันจบไปแล้วทุกอย่างมันจบไปแล้วตอนนี้มันปีสองห้าหกหกแล้ววันนี้เรามาร่วมรัฐบาลไอ้ที่ทำมาที่ไม่เกี่ยววันนี้เขาก็มาเป็นรัฐบาลได้เหมือนเดิมเพราะเราไม่ได้เป็นฝ่ายค้านแล้วไงเรามาเรามาเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลนะก็ให้ฝ่ายค้านเขาเป็นคนอภิปรายไปไอ้ฝ่ายค้านเขาเป็นคนไอ้ไอ้นี่ไปส่วนเรามันเป็นหน้าที่ของเราจบไปแล้วมันจบไปแล้วมันไม่เกี่ยวกันนะครับเราแค่ทำตาม ให้ประชาชนได้เห็นว่าเราเป็นฝ่ายค้านตรวจสอบการทำงานของรัฐบาลตรวจสอบการทำงานของของรัฐมนตรีตรวจสอบการทำงานของเจ้าของ นักการเมืองต่างๆนะครับในขั้วรัฐบาลตอนนั้นเพราะเราเป็นฝ่ายค้าน จะตอบแบบนี้หรือเปล่า อันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับ เพราะว่าดูแล้ว เอ๊ะ มันยังไงอ่ะ เพราะประชาชนก็ยังข้องใจอย่างกับเรื่องของเอาง่ายๆเลยนะครับ กระทรวงสาธารณสุขเนี่ย ไม่มีใครแฮปปี้นะครับ ไม่มีใครที่จะอยากให้นะครับ วันนี้เอาผู้รับเหมา มานั่งกระทรวงสาสาธารณสุข กระทรวงสาธารณสุขนี่ก็คือคนที่เป็นดูแลเนี่ย คือเป็นหมอเป็นคนที่เนี่ย แต่วันนี้เอาผู้รับเหมามานั่ง และผลสุดท้ายโควิดที่ผ่านมาแก้สถานการณ์เป็นไง รู้ก็อยู่ และเพื่อไทยก็เคยอภิปราย โอ้โห ยังเผ็ดมัน แต่ล่าสุดนี้ก็ได้ข่าวมาตามข่าวที่ออกมาว่า นะครับ คุณอนุทินเนี่ยนะครับ ที่เคยนั่งกระทรวงสาธารณสุข จะได้นั่งกระทรวงสาธารณสุขเหมือนเดิม เฮ้ย คือมันคืออะไรอ่ะ วันนี้คุณไม่เคยเห็นผลประโยชน์ของประชา ประชาชน คุณไม่เคยเห็นผลผลประโยชน์ของประเทศชาติ คุณทำเพื่อพวกพ้อง คุณทำเพื่อตัวคุณเอง คุณทำเพื่อผลประโยชน์ของตัวคุณเองล้วนๆเลยใช่ไหม คุณไม่ได้คิดถึงเลย ถ้าถามว่าวันนี้ถ้าคุณคิดถึงเนี่ย คำถามคือรัฐบาลเดิมคราวที่แล้วนะครับ คณะรัฐมนตรีเดิมคราวที่แล้ว ประชาชนไม่อยากได้ ไม่อยากเอามาบริหารรัฐบาล แต่วันนี้เพื่อไทยก็เอาชุดเดิมมาบริหารที่เดิมทุกอย่างที่เดิมจบที่เดิม แล้วมันจะเลือกตั้งกันไปทำไมอ่ะ เลือกตั้งกันเพื่ออะไร ถ้าวันนี้ถ้าพรรคเพื่อไทยยังคิดว่าเฮ้ยทำเพื่อประเทศชาติประชาชนต้องจัดตั้งเป็นแกนนำรัฐบาลให้ได้นะครับ วันนี้ครม.ที่ออกมาก็ขอเป็นครม.หน้าใหม่ๆครม.แบบใหม่ๆได้ไหม หรือมันคงเป็นไปไม่ได้หรอกเพราะผลประโยชน์มันต้องลงตัวนี่แหละครับคือสิ่งที่เกิดขึ้นและแน่นอนนะครับ ล่าสุดตอนนี้ก็มีนักวิชาการนะครับ ก็ได้มีการออกมาตั้งข้อสังเกตอีกอย่างหนึ่งว่านะครับ นักวิชาการเนี่ยหวั่นเสียงสวโหวตเศรษฐาไม่มาตามนัดนะครับ เสี่ยงเปิดโอกาสบิ๊กป้อมรับไม้ต่อ ก็เนี่ยแหละครับว่าสุดท้ายแล้วนะครับ เพื่อไทยเองก็จะโดนหักหลังอีกหรือเปล่า เพราะอะไรครับก็ใช้เงื่อนไขหรือเผด็จการรัฐเผด็จการรัฐประหารในสภาเนี่ยนะครับ ในการเดินเกมเพื่อไม่ให้ นายกรัฐมนตรีของเพื่อไทยแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของเพื่อไทยผ่านด่านนะครับในการที่จะเป็นนายกได้หรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจนะครับ เพราะอะไรครับ เพราะถ้าวันนี้ผมเชื่อมั่นว่า ถ้าตกลงเรื่องของเก้าอี้เนี่ยไม่ลงตัวหรือเพื่อไทยไม่ยอมที่จะให้นะครับ พรรคการเมืองเดิมๆนั่งในเก้าอี้กระทรวงเดิมๆเนี่ยนะครับผมบอกเลยครับยากเพราะอะไรครับเพราะวันนี้นะครับพวกที่เป็นขั้วอำนาจเดิมเนี่ยเขาต้องการนั่งกระทรวงเดิมๆทุกอย่างกระทรวงเดิมเพราะอะไรครับมันเป็นกระทรวงที่มีงบประมาณมหาศาลมันเป็นเอาง่ายๆที่เรารู้จักกันที่เราเคยพูดกันประชาชนเข้าใจเลยก็คือกระทรวงเกรด เอ กระทรวงชั้นดีงบประมาณมหาศาลน่ะลองคิดดูว่าถ้างบประมาณมหาศาลอะไรจะเกิดขึ้นในการไปนั่งกระทรวงนั้นเพราะฉะนั้นพวกขั้วรัฐบาลอ่าขั้วอำนาจเดิมเขาต้องการไปนั่งกระทรวงเดิมๆรัฐบาลอ่ากระทรวงเดิมๆที่เดิมๆแล้วถามว่าวันนี้เพื่อไทยให้เขามานั่งที่เดิมๆกระทรวงเดิมๆอ้าวมันคืออะไรครับมันก็คือทุกอย่างเหมือนเดิมไม่ได้ทำเพื่อประชาชนแต่ถ้าวันนี้เพื่อไทยนะครับเอ้ยไม่ได้คุณนั่งกระทรวงเดิมไม่ได้เพราะว่าเมื่อคราวที่แล้วคุณไม่ได้เป็นทำงานไม่เข้าตาประชาชนมีการอภิปรายไม่ไว้วางใจมีคดีอยู่อะไรเพราะฉะนั้นคุณไม่ได้แล้วพวกเขาจะยอมหรือเปล่า เพราะวันนี้เชื่อแต่ครับว่าพวกเขาที่เข้ามามันคือผลประโยชน์ล้วนๆ ประชาชนอย่างผมประชาชนหลายๆคนเข้าใจเลยครับว่าวันนี้พรรคขั้วอำนาจเดิมจับเข้ามาเนี่ยเพราะเพราะอะไรผลประโยชน์ของตัวเองล้วนๆถ้าเขาคิดถึงประเทศชาติคิดถึงประชาชนเขาต้องทำตามฉันทามติของประชาชนไปแล้วตั้งแต่การเลือกตั้งแต่วันนี้เขาขัดขวางฉันทามติของประชาชนเพื่อให้ตัวเองนะครับกลับมามีอำนาจเพื่อผลประโยชน์ของตัวเองนะครับ เขาไม่ได้คิดถึงประชาชนเขาไม่คิดถึงประเทศชาติแทนที่วันนี้เพื่อไทยจะยืนอยู่ข้างประชาชนจะยืนอยู่พร้อมประชาชนเพื่อไทยกลับไปทำกลับไปเชิญเขามาเพราะต้องการเป็นรัฐบาลคำถามคือวันนี้ประชาชนอย่างผมก็สงสัยเหมือนกันว่าวันนี้เพื่อไทยเนี่ยเข้ามาเพื่อจะถอนทุนหรือเปล่า เข้ามาเพื่อจะโกงจะกินจะทุจริตคอร์รัปชันเหมือนกับพวกเขาหรือเปล่า อันนี้เป็นคำถามที่ตั้งเอาไว้นะครับสำหรับประชาชนผมก็อยากจะรู้เหมือนกันเพราะว่าจากการกระทำดูแล้วให้คิดเป็นอย่างอื่นมันเป็นไปไม่ได้อะ อันนี้คือความรู้สึกของประชาชนผมไม่ได้ปักปำผมไม่ได้กล่าวหาผมไม่ได้โจมตี แต่ผมเป็นประชาชนคนหนึ่งนะครับที่ติดตามข่าวและทำคอนเทนต์ข่าวผมก็ตั้งข้อคำถามตั้งข้อสังเกตตั้งข้อพิรุธ และบอกความรู้สึกของตัวเองว่าตัวเองคิดว่าเฮ้ยวันนี้เพื่อไทยจัดตั้งรัฐบาลเนี่ยเพื่อไทยเป็นแกนนำเพื่อจะเข้าไปโกงกินทุจริตคอร์รัปชันหรือเปล่านะครับนักวิชาการนะครับหวั่นเสียงสวโหวตเศรษฐาไม่มาตามนัดเป็นไปได้บิ๊กป้อมรับไม้ต่อเมื่อเวลา สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีของวันที่ สิบแปด สิงหาคมที่สำนักงานนะครับคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือว่ากกตเนี่ยนายยุทธพรอิสระชัยอาจารย์ประจำคณะรัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชกล่าวถึงการโหวตนายกรัฐมนตรีที่จะเกิดขึ้นหลังพรรคเพื่อไทยดึงพรรครวมไทยสร้างชาติเข้ามาร่วมการโหวตจะทำให้เกิดขึ้นในวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคมโอกาสที่จะโหวตผ่านก็ยังเป็นนะครับ ห้าสิบต่อห้าสิบ และไม่มั่นใจว่าจะโหวตได้หรือไม่เพราะว่าในวันนี้อาจมีเกมทางการเมืองในสภาเกิดขึ้นโดยเฉพาะการนำคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญมาพูดถึงการจะขอให้มีการทบทวนมติเมื่อวันที่ สิบเก้า กรกฎาคมที่มีความเป็นไปได้รวมถึงอาจจะเกิดเหตุการณ์ที่คล้ายกับเมื่อสองสัปดาห์ก่อนที่เกิดความวุ่นวายและนำไปสู่การปิดประชุม นายยุทธพรกล่าวว่าอย่างไรก็ดีเสียงของสสที่จะมาสนับสนุนของพรรคเพื่อไทยในขณะนี้น่าจะมีการโหวตให้กับแคนดิเดตนายกของพรรคเพื่อไทยครบทั้งหมดแต่จุดที่ต้องจับตาคือเสียงของสวจะมาสนับสนุนหรือไม่ถ้าวันนี้มีพรรคสองลุงเข้ามาครบครันหรือมาเพียงแค่หนึ่งพรรคก็จะมีโอกาสได้เสียงสวที่น่าจะได้ตัวเลขที่ สามร้อยเจ็ดสิบหก แต่ตนยังไม่มั่นใจว่าเสียงของสวจะได้ตามนั้นหรือไม่เพราะมีเงื่อนไขหลายอย่าง สำหรับพรรคเพื่อไทยโดยเฉพาะถ้ามีการเสนอชื่อนายเศรษฐาทวีสินก็จะมีประเด็นที่นายชูวิทย์กมลวิศิษฎ์นำมาโจมตีซึ่งจะต้องชี้แจงกับสังคมและมีประเด็นในเรื่องของคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญที่จะปิดโอกาสของพรรคเพื่อไทยหลายคนอาจมองว่าคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญเป็นการตัดโอกาสของพิธาริมเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลและพรรคก้าวไกล ซึ่งตนมองว่าเรื่องเหล่านี้จะเป็นแรงกดดันนะครับต่อพรรคเพื่อไทยด้วยจะทำให้การโหวตนายกรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทยสามารถโหวตแคนดิเดตนายกหนึ่งคนได้เพียงครั้งเดียวดังนั้นเมื่อมีขบวนการที่กดดันพรรคเพื่อไทยจะมีผลต่อแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทย นายยุทธพรยังกล่าวต่ออีกว่านะครับแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีทั้งเก้าคนใช้งานได้เพียงแค่สี่คนคือสองคนจากพรรคเพื่อไทยนายเศรษฐาและนางสาวแพทองธารชินวัตรและอีกสองคนคือนายอนุทินชาญวีรกูลจากพรรคภูมิใจไทยและพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณจากพรรคพลังประชารัฐดังนั้นถ้านายเศรษฐาโหวตไม่ผ่านโอกาสที่จะเป็นนางสาวแพทองธารก็ยังไม่แน่นอนซึ่งอาจไม่มีการเสนอชื่อนางสาวแพทองธารในสถานการณ์เช่นนี้โอกาสที่ตำแหน่งนายกรัฐมนตรีจะไหลไปสู่ขั้วอำนาจเดิมมีความเป็นไปได้สูงนอกจากนี้ในส่วนของพรรคร่วมจัดตั้งรัฐบาลเดิมแปดพรรค พรรคเพื่อไทยอาจถือว่าเป็นแกนนำนะครับที่ไม่ได้นำจริงๆนะครับเพราะสุดท้ายพรรคเพื่อไทยจะต้องยอมรับทุกเงื่อนไขและยอมรับทุกอย่างที่เป็นการต่อรองและเรื่องโควต้ารัฐมนตรีรวมทั้งเผชิญกับการเมืองที่มาจากสองร้อยห้าสิบสวเพราะมีสวนะครับส่วนหนึ่งที่ตั้งประเด็นเรื่องจริยธรรมทางการเมืองของนายเศรษฐาอีกทั้งการเมืองนะครับจากแปดพรรคร่วมเดิมโดยเฉพาะพรรคก้าวไกลซึ่งวันนี้พรรคก้าวไกลชัดเจนว่าจะไม่สนับสนุนนะครับพรรคเพื่อไทยในการจัดตั้งรัฐบาลและอาจมีประเด็นที่เรื่องที่นายพิธาจะได้ยื่นคำร้องต่อศาลรัฐธรรมนูญเป็นเกมที่ก้าวไกลจะกดดันเพื่อไทยไม่ให้อยู่ใต้เงื่อนไขนะครับจากมติของศาลรัฐธรรมนูญและมติของสภาที่ห้ามโหวตซ้ำผมจึงไม่มั่นใจว่านะครับการโหวตวันที่ยี่สิบสองสิงหาคมจะมีนายกรัฐมนตรีที่ชื่อ เศรษฐาหรือไม่นะครับนายยุทธพรกล่าวนายยุทธพรยังกล่าวต่ออีกว่าการเดินหน้าของพรรคเพื่อไทยเป็นการตอบโจทย์ถูกแต่ตั้งโจทย์ผิดนะครับเพราะเพื่อไทยตอบโจทย์ถูกในเรื่องของการจัดตั้งรัฐบาลแต่โจทย์ที่ถูกต้องสำหรับเพื่อไทยคือการฟื้นคืนความเชื่อมั่นจากประชาชนที่พรรคเพื่อไทยกำลังล้มละลายนะครับทางความน่าเชื่อถือถ้ามองระยะยาวอยากให้พรรคเพื่อไทยทบทวนจุดยืนและโจทย์ทางการเมืองที่ถูกต้อง เมื่อถามว่านะครับเป็นไปได้หรือไม่ถ้าสองพรรคนะครับลุงเนี่ยสนับสนุนและสั่งให้สวโหวตหนุนนายเศรษฐานายยุทธพรกล่าวว่าหากพรรคสองลุงนะครับด้วยความจริงใจไม่ว่าจะลุงคนไหนคนหนึ่งนะครับหรือสองลุงโอกาสที่เราจะได้เห็นเสียงจากสวมาสนับสนุนนะครับอย่างน้อยหนึ่งร้อยเสียงเป็นไปได้จะทำให้เสียงนะครับมีถึงสามร้อยสิบสี่เสียงเมื่อรวมพรรคเล็กๆจะได้สามร้อยสิบห้าเสียงและบวกหนึ่งร้อยเสียงของสวนะครับจะได้สี่ร้อยสิบห้าเสียงซึ่งจะเกิน กว่าที่สามร้อยเจ็ดสิบหกเสียงถามต่อว่าจะมีเกณฑ์การบีบให้ไปถึงการเสนอชื่อพลเอกประวิตรหรือไม่นายยุทธพรกล่าวว่ามีความเป็นไปได้เพราะจากการเลือกตั้งเมื่อวันที่สิบสี่พฤษภาคมเรามาถึงจุดนี้ได้ยังไงนะครับเรา เราถึงไม่สามารถปฏิเสธได้ว่าพลเอกประวิตรจะได้อยู่ในสมการของการเมืองแล้ว ส่วนประเมินได้หรือไม่ว่าเราจะมีนายกรัฐมนตรีในเร็วๆนี้ นายยุทธพรกล่าวว่าไม่เร็วกว่าเดือนสิงหาเพราะนะครับถ้าลงตัวนะครับถ้าทุกอย่างลงตัวโอกาสในการเลือกนายกรัฐมนตรีคงจะเรียบร้อยในระยะหนึ่งแล้วแต่วันนี้สะท้อนให้เห็นว่าการเมืองในภาวะไม่ปกติขณะนี้ยังมีความไม่ลงตัวโอกาสที่จะเห็นความยืดเยื้อในการเลือกนายกรัฐมนตรีและการจัดตั้งรัฐบาลมีความเป็นไปได้สูงซึ่งการจัดตั้งรัฐบาลนะครับต้องตอบโจทย์ในสี่เรื่องคือเสียงของประชาชนที่สะท้อนผ่านการเลือกตั้ง การประกาศวางมือทางการเมืองของพลเอกประยุทธ์นะครับพรรคเพื่อไทย พรรคเพื่อไทยจะต้องเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลและความคาดหวังของประชาชนกับภาพการเมืองที่จะเกิดขึ้นจริงซึ่งการ ไม่เป็นไปตามผลของการเลือกตั้งทำให้ไม่เกิดความสมดุลทางการเมืองจึงส่งผลกระทบต่อการโหวตนายกรัฐมนตรีและการจัดตั้งรัฐบาลนี่นะครับก็คือเป็นการวิเคราะห์นะครับของคุณยุทธพรนะครับคุณยุทธพร ซึ่งแน่นอนครับว่าวันนี้สำหรับผมเองก็มองว่าวันนี้นะครับเกมการเมืองเนี่ยมันกลายเป็นว่าวันนี้แทนที่เพื่อไทยจะมาอยู่เคียงข้างกับประชาชนแล้วสู้กับอำนาจรัฐหรือไอ้สู้กับเผด็จการรัฐประหารหรือสู้กับสวโดยการยืนหยัดจับมือหนึ่งสามร้อยสิบสองเสียงแต่วันนี้นะครับพรรคเพื่อไทยไปทำตามที่สวต้องการนะครับไปอยู่ใต้อุ้งตีนของเผด็จการรัฐประหารไปอยู่ใต้คำสั่งของสวนะครับเพื่อเพียงแค่ว่าอ้างว่าทำเพื่อประเทศชาติทำเพื่อประชาชนต้องการจัดตั้งรัฐบาลให้ได้ที่ไม่ยอมฟังเสียงของประชาชนวันนี้ผมบอกเลยครับว่าเรื่องนี้ก็คงจะต้องจดจำไปอีกนานและประชาชนก็ต้องนะครับจำเรื่องนี้เอาไว้นะครับว่าอย่าให้พรรคการเมืองแบบนี้มาหลอกเราซ้ำแล้วซ้ำเล่ามีอะไรอัปเดตมีอะไรเคลื่อนไหวมีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวอัปเดตให้ฟังครับ